ทองคำมาดูภาพกำลังมีความสัมพันธ์กันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่แบบแย่เป็นละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะแล้วก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลขั้นร้ายแรงแต่ประเทศไทยเรามองว่าความชิบหายของผู้อื่นเราอยากดูเราอยากดูความชิบหายเราอยากดูความบัดสีบัดเถลิงต่างๆนะอยากดูว่าเขานอกใจกันยังไงเขามีอะไรยังไงกันไปอยู่ด้วยกันยังไงคนเราอยากจะดูเรื่องส่วนตัวของคนอื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมและก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่ว่าสังคมไทยชอบสื่อบางช่องก็ชอบบรรยายซะเห็นภาพเลยบางทีอาจจะไม่มีภาพแต่บรรยายเห็นหมดเลยเขาทำกันยังไงใครอยู่ข้างบนข้างล่างอะไรไปคือความไม่มีจริยธรรมศีลธรรมของสื่อไทยบางช่องเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดังนะครับ เราลืมไปนะครับ นะเรามีรัฐธรรมนูญ เรามีศีลธรรมนะครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะทำไมเขาถึงไปอยู่ด้วยกันไปสมสู่กันอะไรต่างๆเราไม่ทราบเขาเป็นชู้กันหรือเปล่าหรือว่าเขาสำคัญผิดหรือใครโดนหลอกหรืออะไรไงเนี่ยเราเราไม่ทราบเรื่องของคนนะแต่เราก็ไปอยากไปรู้เรื่องส่วนตัวเขาแต่ถ้าวันหนึ่ง สมมติว่ากฎว่ามันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเรา นะครับไปมีความสัมพันธ์ไปนอกใจเมียนอกใจผัวคลิปมันหลุดไปทั่วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเสียใจไหมถ้ามันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเราอะแต่ คนในสังคมไทยบางคนไม่ไม่สนใจช่างแม่งไปเข้าไปด่า นะเอออีกคนก็บอกดีแล้วเสือกไปแย่งผัวเขาอ่าอะไรต่างๆนะบางทีมันไม่เกิดกับเราเราไม่รู้เขาแย่งหรือไม่แย่งเรายังไม่รู้เลยศิลปินไหทองคำเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นเขาอาจจะเลิกกับแฟนเก่าแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วไปได้กับแฟนใหม่สมมตินะ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็ไปด่าเขาแย่งผัวเขาบ้างบางคนบอกเนี่ยนะถ้าเราโดนแย่งผัวนะเงินสองล้านไม่พอแล้วเราต้องด่าให้หนักเลยเพราะเป็นเวรเป็นกรรมของมัน นะมันไปแย่งผัวเขาอ่าอะไรทำนองนี้ก็ไปด่าทอเขา นะ ไอ้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ควรจะเผยแพร่ไม่ควรส่งต่อและการนำเสนอของพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยควรจะมีคำเตือนเรื่องพวกนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคล ประเทศเราก็มี พี ดี พี เอ มีกฎหมายหมิ่นประมาทมีกฎหมายเรื่องละเมิดเต็มไปหมดเลยไม่ควรนำเสนออะไรพวกนี้ให้มากนัก ในความเห็นของของอาจารย์เดนะในฐานะที่เป็น คนแก่คนหนึ่งอายุหกสิบสองแล้วเนี่ยว่าเรื่องแบบเนี้ยควรจะคำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคลบ้าง อย่าไปคำนึงถึงเรตติ้งอะไรมากนักนะไม่ใช่ว่าทำแบบนี้ดีเรตติ้งดีกูก็ทำแม่งเป็นซีรีส์ไปเลยนะไม่ต้องอะไรดูคดีแตงโมเนี่ยโทรศัพท์ส่วนตัวแม่งก็เอามานั่งไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างนะเอาข้อมูลในโทรศัพท์มานั่งพูดบ้าง อ่าเขาโทรหาใครแม่งก็มาพูดไปเพราะอะไรนะแล้วก็ไปโยงว่าคนนั้นไปเกี่ยวข้องคนนี้คนนี้ไปเกี่ยวข้องคนนั้นทั้งๆที่เขาไม่ได้นั่นนะเขาก็เดือดร้อนเสียหายก็ไปทั่วแต่คนไทยชอบ นะเรตติ้งก็มาไอ้พวกนี้แม่งก็บางคนก็เป็นนักข่งนักข่าวเนี่ยวันๆไม่ทำหาละเอามือถือแตงโมมาก็บอกว่ามีคนนี้โทรหาคนนี้โทรนั่นเอาภาพลับภาพอะไรเข้ามาเผยแพร่ สิ่งเหล่านี้ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรม แล้วก็ถ้าเป็นสื่อก็ถือว่าไม่มีคุณธรรมจริยธรรมแต่แม่ก็อยู่ได้เพราะมีคนชอบอ่ะพอมีคนชอบแม่ก็มีคนดูสปอนเซอร์ก็เข้า อันนี้คือสังคมไทยที่ผมอยากจะบอกว่าการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนี่แม่งเยอะจริงๆนะครับก็เล่าให้ฟัง นะครับ พอหลังจากนี้ต่อไปนะครับในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยเขาก็จะมีการฟ้องร้อง นะเราไม่รู้ว่าจะฟ้องร้องใครบ้างนะเห็นบอกจะมีการฟ้องร้องน้องโมหรือไงอ่าก็คือแฟนของแดนเซอร์ที่ไปมีความสัมพันธ์กับศิลปินในค่ายเขา คราวนี้การฟ้องร้องเนี่ยมันจะฟ้องร้องได้ไหม นะครับมันก็ต้องมานั่งดูนะฮะผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะผมก็อธิบาย นะอันดับแรกการฟ้องตามสัญญาหรือบันทึกข้อตกลง นะครับบันทึกข้อตกลงใดนะผมอยากจะให้ความรู้แบบกว้างๆมันมีบันทึกข้อตกลงถ้าบันทึกข้อตกลงนั้นไม่ขัดต่อความสงบ ไม่ขัดต่อกฎหมายศีลธรรมอันดีมันก็สามารถบังคับได้ตกลงยังไงก็ฟ้องตามนั้นเลย มันเกิดสิทธิ์และหน้าที่เหนือบุคคลภาษากฎหมายเขาเรียกว่าไอ้บันทึกพวกนี้เขาเรียกว่าสิทธิ์เหนือบุคคล นะครับนะก็คือไหทองคำกับน้องโมเนี่ย นะมันเกิดสิทธิและหน้าที่ตามสัญญา ในเมื่อมีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรและเป็นสัญญาต่างตอบแทนด้วยคุณมีหน้าที่ทำแบบนี้อีกคนหนึ่งมีหน้าที่จ่ายตังค์สองล้านเพราะฉะนั้นทุกคนต่างมีหน้าที่ซึ่งกันและกันมันเป็นสัญญาต่างตอบแทน และทุกคนต่างมีสิทธิ์ นะถ้าใครแบบผิดสัญญาก็เกิดสิทธิ์ตามนั้น เพราะฉะนั้นสัญญานี้อันดับแรกก็คือมีผลใช้บังคับได้ดังนั้นระหว่างไหทองคำกับน้องโมเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่าตกลงกันกี่ข้อ นะใครผิดสัญญาก่อนอ่าใครผิดสัญญาหลังนะมีการกำหนดความเสียหายไว้ล่วงหน้าไหมหลักหลักกฎหมายแม่งมีอยู่แค่นี้หลักของนิติกรรมสัญญา ผมได้มีโอกาสได้อ่านสัญญงสัญญาพวกนี้ที่ก็ส่งกันตามอินเทอร์เน็ตนะแล้วผมได้รับมาเนี่ยผมขออนุญาตให้ความรู้ทางกฎหมาย เขามีการกำหนดสิทธิ์ไว้ และกำหนดหน้าที่ นะครับก็คือพูดง่ายไหทองคำมีหน้าที่เนี่ยมีหน้าที่ก่อนเลยนะครับคือจ่ายสองล้านให้กับน้องโม น้องโมก็รับไปตามความพอใจก็มีการโอนเงินกันอย่าง พี่ประจักษ์ชัยก็พูดแล้วนะครับโอนเงินกันสามครั้งวันเดียวกันห้าแสนหนึ่งล้านห้าแสนวันเดียวเรียบร้อยโอนเข้าบัญชีใคร นะโอนเข้าบัญชีของน้องโมก็คือแฟนของแดนเซอร์นะผมฟังในรายการ ข่าวช่องวัน ในรายการช่องวันนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อ ไหทองคำเนี่ยเมียประจักษ์ชัยทำสัญญาแล้วก็โอนเงินไปเรียบร้อยสองล้าน นะครับนะก็จบแล้ว นะอันนี้คือหน้าที่ของ ไหทองคำคราวนี้หน้าหน้าที่ของน้องโมก็คือมีหน้าที่อะไรลบคลิป นะครับนะรักษาความลับต่างๆนะนะเพื่อในเมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วเอาตังไปแล้วงั้นคุณก็ต้องลบคลิป ลบนั่นลบนี่เขาเขียนไว้เยอะแยะคุณต้องลบคลิปห้ามเผยแพร่ห้ามอะไรต่างๆนะ ข้อสองเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของน้องโมก็แสดงว่า คลิปต่างๆอยู่ในความดูแลของน้องโม นะน้องโมก็ต้องพิสูจน์ว่าได้มีการลบคลิปลบอะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะครับนะนะว่าได้ลบไปแล้วหรือยังมีหลักฐานการลบไหมพอลบปุ๊บมันจะมีร่องรอยอยู่และมันก็สามารถจะกู้ไฟล์กู้อะไรก็ได้เนี่ยพอดีผมทำคดีพวกไอ้พวกซอฟต์แวร์นี่อยู่ด้วยเนี่ยเมื่อวานนี้มีคดีหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ไปดูว่าได้ได้มีการ ลบคลิปหรือยังนะครับข้อต่อไป นะ ไหทองคำจ่ายสองล้านนะหนึ่งต้องลบคลิปสอง นะห้ามเผยแพร่ ห้ามไปพูดห้ามไปออกรายการห้ามอะไรต่างเนี่ยในลักษณะทำให้ศิลปินเขาเสียหายหากฝ่าฝืนจ่ายยี่สิบล้านนี่คือการกำหนดค่าเสียหายไว้ล่วงหน้า นะครับทั้งสองฝ่ายลงชื่อเรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้าใครผิดสัญญาก็ซวย นะครับ ตอนนี้ก็มานั่งเถียงกันว่าใครปล่อยคลิปใครปล่อยคลิปนะใครถ่ายคลิปใครปล่อยคลิปก็นั่งเถียงกันอยู่เนี่ย นะน้องบอสก็บอกไม่ได้ปล่อยน้องโมก็บอกไม่ได้ปล่อยอ่ะก็จบไปเรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครปล่อยคลิปก็ต้องไปสืบกันต่อไปก็เป็นหน้าที่ของไซเบอร์ นะไซเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับไปไปไปที่สอทเลยเดี๋ยวเขาดำเนินการได้แป๊บเดียวจบไม่ยากหรอก นะนะไม่ยากแค่นี้ผมบอกแค่นี้ นะ นะครับว่าใครปล่อยไม่ยากจบไปแล้วเป็นหน้าที่ไซเบอร์ไป คราวนี้ครับเรามาดูสัญญาเท่าที่ผมอ่านนะสัญญาก็คือว่านะน้องโมพอได้ได้เงินสองล้านไปแล้วเนี่ยจะต้องไม่เปิดเผยความลับ นะครับในสัญญาคราวนี้น้องโมไปให้สัมภาษณ์สื่อไปโพสต์ไปออกรายการต่างๆเนี่ย เนี่ยถือเป็นการเปิดเผยไหม นะครับมันก็ต้องไปดูข้อความที่เขาออกรายการโหนกระแสให้สัมภาษณ์คนนั้นคนนี้อะไรต่างๆเนี่ยเป็นการเปิดเปิดเผยเรื่องราวเรื่องสองล้านเรื่องเรียกเงินสิบล้านห้าล้านหรือเปล่าถ้ามีการเปิดเผยนะผมไม่ผมไม่ขอฟันธงนะสมมติว่าเอาเรื่องในบันทึกข้อตกลงความเป็นมาของบันทึกข้อตกลง ก่อนจะเรียก เรียกสองก่อนจะได้สองล้านเรียกห้าล้านสิบล้านอย่างไงเป็นมายังไงมีใครอยู่บ้างอะไรต่างๆแล้วก็ ทำไมต้องมีการเรียกเงินเรียกทองอะไรต่างๆเนี่ยก็เท่ากับว่า เอาเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง ที่บอส แฟนตัวเองมีความสัมพันธ์กับศิลปินไหทองคำเนี่ยเอาไปพูดเปิดเผย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูสัญญาเนี่ยเขามีไหมเขาห้ามเปิดเผยถ้ามี นะครับผมพูดกลางๆแล้วกันนะเขาห้ามเปิดเผยเพราะว่าคุณรับเงินไปสองล้านแล้วคุณจะเอาเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างอดีตแฟนคุณเนี่ย นะครับบอสเนี่ยกับ ศิลปินไหทองคำไปพูดเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะคือการผิดสัญญา พอผิดสัญญาก็ต้องไปไงก็ไปดูซิว่านะเขากำหนดความเสียหายไว้ล่วงหน้าไหมถ้ากำหนดไว้ยี่สิบล้านก็ต้องใช้ตามนั้น นะครับ ไม่ต้องไปนำสืบเลยก็คือว่าก็ก็ความเสียหายทั้งหมดยี่สิบล้านก็ฟ้องยี่สิบล้านได้เลยคือไม่ต้องไม่ต้องไปพิสูจน์ความเสียหายเพราะเป็นการกำหนดอ่าอ่าเบี้ยปรับไว้ล่วงหน้า หลายๆคนยังไม่เข้าใจนะฮะ คือถ้าเขากำหนดเบี้ยปรับไว้ล่วงหน้าก็เรียกตามนั้นเลยก็คือเรียกยี่สิบล้านเพราะฉะนั้นเมื่อน้องโม ทำผิดสัญญานะผมไม่รู้ว่าผิดไม่ผิดนะแต่ไปดูนะเขาห้ามเปิดเผยไว้ละ นะข้อความเรื่องเรื่องบอสไปมีความสัมพันธ์กับศิลปินเขาเนี่ยเขาห้ามเปิดเผยไหมถ้ามีข้อความว่าห้ามเปิดเผยพี่เดไม่ฟันธงแล้วกัน นะครับถ้ามีข้อความห้ามเปิดเผยห้ามไปพูดทำลายชื่อเสียงทำให้ค่ายเขาเสียหายศิลปินเสียหายนะถ้ามันมีข้อความนั้น ก็ต้องใช้ยี่สิบล้านก็ตามนั้นไม่ต้องไปพิสูจน์เลยจบ คราวนี้เวลาฟ้องศาลเสร็จปุ๊บก็ต้องไปดูเวลาน้องโมเป็นจำเลยสมมตินะสมมติว่าโดนฟ้องเนี่ยนะก็ต้องไปต่อสู้ว่าค่าเสียหายก็ต้องไปต่อสู้หลองเรื่องหนึ่งไม่ได้เปิดเผยไม่เคยเอาเรื่องใน ข้อตกลงในสัญญามาพูด ไม่เคยไปออกรายการไหนเลยนะอ่านี่แนวทางการต่อสู้อันที่สองก็บอกว่าค่าเสียหายสูงเกินไปก็สู้อยู่แค่สองประเด็นนี่แหละครับจบแล้วครับนี่คือการให้ความรู้ นะครับ นะคดีของผมที่สำนักงานก็มีลักษณะสัญญารักษาความลับก็มีหลายคดีอยู่นะ แม้กระทั่งผมเป็นที่ปรึกษาใครเนี่ยผมก็เป็นความลับนะไม่สามารถบอกได้นะ นะครับนะเป็นความลับหมด นะครับยกเว้นว่ารายไหนเขาบอกอ้าวพี่เดเปิดเผยได้พี่เดก็เล่าให้พี่พี่น้องประชาชนฟังได้นะครับก็รักษาความลับเหมือนกันนะสัญญารักษาความลับเนี่ย นะถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดังนั้นก็ไปดูนะครับว่าเขาห้ามเปิดเผยหรือเปล่าผมไม่ฟันธงแล้วกันผมไม่อยากทำตัวเป็นศาลแต่เขาบอกว่ารับเงินสองล้านสองล้านแล้วเงียบเงียบยุติแล้ว นะเขากลัวว่าจะมีการเปิดเผยความลับเขาเลยกำหนดค่าเสียหายไว้สูงสูงแสดงว่า นะน้องโมก็ต้องรู้แล้วถ้าไปเปิดเผยความลับเนี่ยเรื่องสัญญาเนี่ยเขาจะเสียหายมากถึงยี่สิบล้าน ยอมรับแล้วก็เซ็นชื่อไปแล้วมันก็ผูกพันตามนั้น เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะบริษัทไหทองคำเนี่ย โดยเมียคุณประจักษ์ชัยก็คือน้องแอนเนี่ย นะครับเขาก็สามารถที่จะฟ้องได้เลยตามนั้นง่ายๆไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรเลยอ่ะถ้ามันมีข้อห้าม แล้วมันเป็นการทำผิดสัญญาก็จบแล้วแค่นั้นนะ นะบางคนบอกว่าเอ๊น้องโมเนี่ยเขาไปออกรายการโหนกระแสเขาอ้างว่าเขาป้องกันตัวเองมาตราสามสองเก้า นะเพราะว่าน้องบอสเนี่ยไปพาดพิงเขาก่อนไปออกโหนกระแส แล้วไปไปทำนองว่าเขาจะรีดเอาทรัพย์หรืออะไรเนี่ยเขาก็เลยไปชี้แจง นะครับหลักกฎหมายแล้วมันคนละเรื่องนะ น้องโมกับน้องบอสเนี่ยอดีตแฟนเนี่ยพิพาทกันนะแฉกันไปแฉกันมามันคนละเรื่องมันไม่เกี่ยวกับ นิติกรรมสัญญาซึ่งทำกันระหว่างบริษัทไหทองคำ นะครับกับน้องโมมันคนละเรื่องเลยนะคนละประเด็น นะไอ้เรื่องจะไปตอบโต้ชี้แจงกันในรายการโหนกระแสว่าบอสเนี่ยมามาโกหกเรื่องอะไรต่างเอานั้นคุณไปสู้กันอีกคดีหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ว่า ไอ้สัญญาที่ทำกันไว้ สามสี่ ข้อเนี่ยที่ผมอ่านเนี่ยอ่านจากข่าวเนี่ยมันผูกมัดสองคนเลย นะครับผูกมัดสองคนเนี่ยต้องรับผิดชอบสัญญามันมันไม่เกี่ยวกับไหทองคำไอ้ที่คุณไปออกรายการโหนกระแสเนี่ยคุณไปโต้โต้บอสแดนเซอร์ที่มีความสัมพันธ์กับ น้องลำไยอันนั้นคุณไปเรื่องของคุณระหว่างคุณสองคนคุณก็ไปแก้ตัวกันไป นะครับแต่การที่คุณไปออกรายการโหนกระแสเนี่ยแล้วคุณไปพาดพิงไอ้เรื่องเนื้อหาในสัญญาเนี่ย อันเนี้ยนะครับคุณก็ต้องไปดูว่ามันมีข้อห้ามไหมถ้ามีข้อห้าม นะคุณก็อาจจะเป็นการผิดสัญญาหรือเปล่าอันนี้คุณก็ปรึกษาทนายคุณเพราะผมเชื่อคุณก็คงจะมีทนายเยอะแยะแต่ผมก็อธิบายว่าคุณผิดสัญญาไหมคุณไปคิดเอาเองพี่เดไม่อยากทำตัวเป็นศาลเตี้ยก็ไปสู้คดีกันในศาลและผมเชื่อว่าไหทองคำเนี่ยฟ้องคุณแน่นอนผมเชื่อนะเพราะว่าเขาเสียหายอ่ะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์จ่ายสองล้านไปแล้วคิดว่าเรื่องจะเงียบเอ้าดันไปออกรายการโหนกระแสอันเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นข้อกฎหมายที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพราะนั้นก็ไปดูซิว่า น้องโมผิดสัญญาหรือไม่อันนี้พี่เดก็ไปขออนุญาต นะจับทำตัวเป็นศาลก็เอาแค่นี้ดูแค่นี้เขาห้ามไหมล่ะ เอาตังไปศาลแล้วก็เขาก็ปิดปากคุณแล้วห้ามพูดถ้าคุณไปพูดอีกไปพูดที่นั่นที่นี่เขาเสียหายนะครับนะเขาก็กำหนดค่าเสียหายไว้แล้วว่าเนี่ยเขาให้คุณสองล้านนะถ้าคุณเผยแพร่นะเอาเรื่องพวกนี้ไปแพร่งพรายนะ เขาเสียหายเยอะเขากำหนดไว้ยี่สิบล้านคุณก็รู้อยู่แล้วว่าว่าไม่ต้องเผยแพร่แต่ถ้าคุณไปเผยแพร่คุณก็ซวย เรื่องราวแม่งมีอยู่แค่นี้จบ นะครับจบแล้วเรื่องนี้อ่ะต่อมาประเด็นเรื่องอ่ะตบทรัพย์กรรโชก นะรีดเอาทรัพย์ ตบทรัพย์กรรโชกรีดเอาทรัพย์ ตบทรัพย์กับกรรโชกก็ความหมายเดียวกันรีดเอาทรัพย์ก็คือเป็นกรณีมีความลับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาวแล้วก็เขาก็ <coughs> ลำไยหรือค่ายค่ายไหทองคำโดนข่มขู่เพราะมีภาพ ที่ไม่เหมาะสมมีคลิปไม่เหมาะสมก็เลยมีคนไปขู่ข่มขู่เขาเอาตังมาให้กูนะถ้าไม่เอาตังมาให้มาให้ฉันฉันจะแฉ นะฉันเรียกสิบล้านห้าล้านสองล้านอะไรปะมันต้องมีข้อเท็จจริงว่า มีการไปข่มขู่เขาเพื่อจะเรียกตังเขา และถ้าถ้าไม่จ่ายเนี่ยก็จะเปิดเผยความลับอันนี้เขาเรียกว่ารีดเอาทรัพย์จำคุกสิบปีนะครับตามมาตราสามสามแปด นะครับเข้าใจไหมมันต้องมีคลิปจริงอะไรจริงก่อน นะเขาเกิดความกลัว <coughs> แล้วเราก็ไปขู่เขา ไปรู้ความลับมาว่าแฟนเราไปมีความสัมพันธ์กับศิลปินไหทองคำมีมันต้องเริ่มตั้งแต่มีคลิปจริงก่อน อ่ามีคลิปจริงก่อนนะครับนะความสัมพันธ์ระหว่างแฟนเราบอสกับศิลปินไหทองคำเริ่มตั้งแต่มีมีคลิปจริงก่อนนะ นะหลังจากนั้นก็ไปข่มขู่เอาตังมาไม่อยากเสียชื่อ เอามาห้าล้านสิบล้านอะไรต่างสุดท้ายเขาก็กลัวกลัวก็เลยจ่ายทำบันทึก ถ้าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้เขาเรียกว่ารีดเอาทรัพย์จำคุกสิบปี แต่ถ้าคลิปก็ไม่มีแล้วคลิปปลอมสร้างเรื่องเอาคลิปมาตัดต่อใช้ เอ ไอ บ้างอะไรเอาหัวศิลปินมาใส่ ภาพโป้งภาพโป๊แล้วอะไรไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าการโชค คือสร้างเรื่องขึ้นมา ว่าแฟนตัวเองไปมีความสัมพันธ์กับศิลปินในค่ายไหทองคำ นะครับแล้วก็ไปตบทรัพย์เขากลัวเขาไม่อยากเสียเวลาเขาก็ยอมจ่ายสองล้านอันนี้เรียกว่ากันโชค โทษจะเบาเหลือครึ่งหนึ่งจากสิบปีก็จะเหลือห้าปีมาตราสามสามเจ็ดอันนี้หลักกฎหมายง่ายๆเลยไปเปิดตำราเลย เข้าไปใน Google เลย นะอันนี้จารย์เดย์ก็คือให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนชัดเจนนะ นะชัดเจนไหมอันนี้คือให้ความรู้นะแต่เคสของ อ่าอ่าน้องโมน้องบอส แล้วก็ไหทองคำจะเป็นยังไงอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือการให้ความรู้เพราะฉะนั้นก็ดูว่ามีพยานหลักฐานอะไรที่จะนำสืบพิสูจน์ได้ไหมว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อน้องโมเขาจับได้ว่าบอสไปมีความสัมพันธ์กับศิลปินไหทองคำ นะทางนั้นก็เลยแบบไม่อยากมีเรื่องเมราวก็เสนอเงินให้ไอ้แบบนี้แม่งคนละเรื่องเลยอันนี้เป็นการลักษณะเสนอเงินให้เขาไปเอาไปสองล้านแล้วกันเงียบเงียบไปหุบปากซะไปอยู่เงียบเงียบไปเอาไปซื้อคอนโดร่วมกับแฟนตัวเองผัวตัวเองไปอ่าเงียบเงียบไปซะเอาไปสองล้าน นะครับอย่าไปบอกใครนะ ว่าแฟนเธอผัวเธอไปมีความสัมพันธ์กับศิลปินค่ายไหทองคำ นะครับก็เอาไปนะก็พอใจแล้วต่อไปก็จะไม่ดำเนินคดีไม่อะไรต่ออะไรกันนะครับแล้วถ้าเปิดเผยโดนยี่สิบล้านนะไอ้แบบนี้ไม่มีความผิดกรรโชกไม่มีความผิดเปิดเผยความลับดังนั้นคดีนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กัน ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างไรซึ่งเราไม่ทราบ เราไม่รู้เรามีคนอยู่ สามสี่ คน นะมีใครอะในบอส เนี่ยต้นเหตุเลยนะ นะที่ไปปกปิดเรื่องราวว่ามีเมียแล้วไม่อ่าบอกว่าเป็นโสดไปบอกอ่าศิลปินไหทองคำแล้วก็มีทางค่ายไหทองคำเมียเมียประจักษ์ชัยแล้วก็มีใครล่ะมี น้องโมแตงโมอะไรเนี่ยนะสามคนเนี่ยรู้ดีมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราไม่ทราบ เพราะฉะนั้นอาอาจารย์เดก็คือให้ความรู้ทางกฎหมายประมาณนี้ ก็ไปนำสืบเอาแต่ที่มันมีทีเด็ดคืออะไร น้องแอนเนี่ยเมียของประจักษ์ชัยเนี่ยเขาโพสต์เขาบอกว่าเขามีคลิปหมดทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ นะครับถ้ามันมีจริงเนี่ย นะคลิปวิดีโอที่มีการบันทึกภาพบันทึกเสียงอะไรต่างๆไว้เนี่ยระหว่าง ไหทองคำ กับน้องโมกับนายบอสเนี่ยมันก็จะเป็นพยานหลักฐานที่ มีคุณค่าเชิงพิสูจน์เรียกว่าพยานหลักฐานชั้นเยี่ยม นะนะครับถ้ามีก็จบแล้วไม่ต้องไปนั่งเถียงแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า นะครับถ้ามีจริงจบเลยว่ามีการพูดจากันยังไงมีการข่มขู่มีการเรียกเอาทรัพย์ไหมถ้าเปิดมานี่คือจบเราก็จะรู้เลยว่าใครมันเป็นคนพูดจริงพูดเท็จโกหกตอแหลอะไรอันมันก็อยู่ในนั้นหมดเลยนะครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปนะว่าสุดท้ายแล้ว นะครับมันจะเป็นอย่างไรอาจารย์เดย์ก็คือให้ความรู้กันแค่นี้และ ผมไม่ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาศาลเตี้ยนะเพราะว่าตอนนี้ในโซเชียลในในทีวีมีหมดผู้พิพากษาศาลเตี้ยเต็ม ผมขออนุญาตให้ความรู้กลางๆก็ไปดูกันแค่นั้นนะ นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะแต่ก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องชาวโซเชียล ปัญหาเรื่องชู้สาวปัญหาเรื่องศิลปินไหทองคำเนี่ยไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์เกินเลยเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เดี๋ยวท่านจะถูกดำเนินคดีแบบที่คุณประจักษ์ชัยบอกนะ นะครับไปแสดงความคิดเห็นให้เขาเสียหายเขาก็ฟ้องได้หมด นะและอย่างหนึ่งถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงเขาอาจจะมีการนอกใจผัวนอกใจเมียอะไรก็แล้วแต่นะ นะเป็นเรื่องจริงเขายิ่งเสียหายในแง่ของคดีหมิ่นประมาทเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวห้ามพิสูจน์ นะเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสามศูนย์วรรคสองเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวพิสูจน์อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นใครไปแสดงความคิดเห็นไปเม้นไปแชร์ไปโพสต์ก็มีความผิดหมด คำพิพากษาฎีกาเยอะแยะกฎหมายก็เขียนไว้ชัดลองไปอ่านประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสามศูนย์นะ คุณจะเอาเรื่องที่ว่าเออใครมาแย่งผัวคุณหรือว่าเมียคุณมีชู้อะไรไปออกทีวีไม่ได้ผิดกฎหมายหมด นะผิดกฎหมายแต่เมืองไทยมองเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะ นะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวหรือที่เรียกว่าเซนซิทีฟ นะครับก็ว่ากันไปใครอยากพูดก็พูดไปแต่ก็ระวังจะได้รับหมายศาลทั้งแพ่งทั้งอาญา นะครับส่วนจะเป็นรีดเอาทรัพย์หรือไม่ก็ต้องดูว่ามีการข่มขู่ไหมเรียกเงินเรียกทองเอาคลิปมาไหมจะแฉไหมก็ว่ากันไปนะก็เป็นหน้าที่ของคู่กรณีก็ต้องคงต้องสู้กันต่อไป เข้าใจนะ จุกรูนะนะครับว่ากันไปนะครับอ่านะฮะเนี่ยนะฮะเอา ต่อไปครับเอาเรามาดูข่าวแล้วที่มันเป็นสาระอะไรบ้างนะเอ่อวัน